ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตนะคะ นี่ของลูกค้าซื้อแบตส่งมาให้ที่ร้านเปลี่ยนให้นะคะ เป็นแบตแท็บเล็ต T ห้า นะคะ อันนี้คือแบตเตอรี่ดันนะคะ อันนี้คือจอโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลย คือดันขึ้นมาแบบนี้เลยจอโค้งไปแล้วนะคะ ตัวแบตเตอรี่ก็คือตัวนี้คือลูกค้าส่งมาให้สองตัวนะคะ เป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งแล้วก็เป็นโทรศัพท์ตัวหนึ่ง ทั้งสองเครื่องเปลี่ยนแบตหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปลี่ยนของแท็บเล็ตก่อนนะคะ จะได้รีบจัดส่งทันวันนี้นะคะ ตัวนี้คือเครื่องติดอยู่นะคะ นี่หยกถอดปิดเครื่องแล้วนะคะ ถอดทัชซิมออกเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแงะฝาหลังออกเลย ตัวนี้คือจอมันมาเป็นโครงแบบนี้นะคะ ต้องดันเอาโครงจอออก แบตบวมแต่ว่าเวลาถอดคือถอดจากหน้าจอเนาะ มันก็จะเสี่ยงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหามุมก่อน มุมที่ไม่เสี่ยงมาก เพราะว่าฝั่งนี้มันแบตมันดัน จอมันค้ำขึ้นมาแล้วก็เลยเสี่ยงมากหน่อย หาจุดที่ลงง่ายๆก่อน อันนี้จอมันจะถอดยกโครงขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ได้ผ่าจอนะ ตรงมุมที่จอมันดันก็เสี่ยงเหมือนกัน อันนี้จอโครงจอมันจะเป็นกิ๊บล็อกอะค่ะ เราต้องค่อยๆเลาะให้ล็อกมันหลุดขึ้นมาก่อน นี่ค่ะ เอา เพราะว่าเราเห็นจอมันแยกกันนะ ไม่ใช่ว่าผ่าจอนะคะ มันต้องได้ยกออกตามล็อกมันแบบนี้ ใครไปผ่าต้องระวังนะคะ เพราะว่าจอมันแตกได้ง่าย เพราะว่าแบตมันดันเยอะ ถ้าพวกที่เป็นกิ๊บล็อกแบบนี้เราไม่ต้องใช้ตัวเป่านะคะ อือหือ นี้ออกได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ตามมุมล็อกมันจะแน่นนิดนึง
หมายหมายความว่าเราเราเราอะต้องขึ้นเครื่องอะหกโมงแล้วหกโมงครึ่งอะแล้วก็ไปถึงไปถึงเชียงใหม่
โอเค
ไปเราต้องไปเช็คก่อนประมาณสักตีห้า เตรียมโหลดของเตรียมอะไรตรงนี้เอาง่ายๆก็คื ตีตีสี่เราต้องพร้อมแล้วรถรถรับเรียบร้อยแล้วเดินเดินทางแล้ว
ล็อกมันรอบเลยค่ะ ต้องค่อยๆกดออกอย่างนี้
ใช่ แต่หมายความว่าคือคือรับผมตีสามรับได้ตีสามรับที่ตรงตีสามครึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็
โอ้ แบตบวมเยอะเลย
แล้วก็ออกไปเลย หมายถึงว่าบ้านตั้งแต่
เนี่ยนะคะ คือหลุดมาแบบนี้แล้วเหลืออีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ประมาณนั้นแหละแล้วหลังจากนั้นเราก็ออกออกไปออกไป ประมาณสักตีสี่ตีสี่กว่าๆเออ แต่ทีนี้ว่าก็ต้องดูก่อนว่าจุดจุดหลักๆสำคัญก็คือมีอยู่กี่จุดแล้วเราต้องเอาเบอร์รถรถเนี่ยไปด้วยเพราะว่ามันตามกลับมันก็ต้องโทรให้เขารับเราอ่ะ เออแล้วไปทีหลังไงเดี๋ยวเขามารับเราตอนทีหลังเขารับรับตอนเขาเขา เขาออกค่าใช้จ่ายด้วย
นี่ค่ะ อันนี้มาดูค่ะ พอถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวแพรจอก็จะอยู่แบบนี้เลย อันนี้เรามาถอดแพรออกนะคะ ต้องระวังแพรขาดด้วยนะ มาดูตรงแบตใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้แพรตรงนี้นะคะ เราต้องถอดออกทั้งตัวแพรแบตแล้วก็ตัวแพรจอนะคะ เอาซ็อกเก็ตที่ล็อกนี่ออก ถอดแพรแบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแพรจอ นี่นะคะ แค่เราเอาตัวโครงออก อ่ะ ตัวแบตที่มันดันเนี่ยออกจอก็จะลงแล้วเมื่อกี้จอมันค้าง จอมันค้ำอย่างนี้เลย นี่นะคะ ของลูกค้าหน้าร้านเปลี่ยนตูด เธอมาเปลี่ยนให้หน่อยเดี๋ยวเราถอดให้ อันนี้แบตเตอรี่สังเกต <laughs> คือบวมเท่าสองก้อนเลย เข้ามาเลย เราก็จะมางัดเอาแบตเตอรี่เก่าออกค่ะ เนี่ยหลังมันแข็งมันก็เลยไม่สามารถดันมาจากข้างหลังได้ มันก็เลยดันขึ้นจอนะคะ ใครที่ใส่เคสแล้วใช้งานแล้วสังเกตว่ามีแสงไฟลอดด้านข้างให้ถอดเคสออกเช็คดูด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แบตเตอรี่มันบวมดันค่ะ ปลายหลอดเราหายไปไหนไม่รู้อะหลอดสเปรย์อะ อันนี้ที่เรางัดได้ก็คือว่าเราต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนนะ นี่นะคะ หยกถอดไปแล้วนะคะ แบตบวมเป็นถุงน้ำเลยอะ อันนี้เขาไม่ได้ใส่กาวแบบดึงมันเลยต้องได้งัดออก ถ้าเป็นพวกกาว iPhone เราจะเป็นแบบดึงเนี่ยค่ะ เรางัดขึ้นมาเราจะเห็นกาวอยู่คราบกาว น้ำยาที่เราฉีดเข้าไปเมื่อกี้จะทำให้กาวพวกนี้นิ่มถอดง่ายขึ้นมานิดนึง ถ้าใครถอดไม่ระวังอ่ะแบตมันจะรั่วได้นะ เพราะว่าเป็นมันเป็นถุงแบบนี้มันขาดได้ง่าย ลงไปเมื่อกี้ไหมอันนั้นนะ
เนี่ยนะ
เมื่อวานลูกค้ามาให้กู้เฟซไงก็เลย
อ๋อ
งงเขาไปเสียเงินจ้างเขากู้สุดท้ายก็โดน
ครับ อืม
เสียเงินเปล่า โดนสร้างเฟซใหม่ให้
อ๋อของเก่าของเก่าอ๋อ
รูปเดิมโปรไฟล์เดิมใช่แต่ไม่ได้อันเก่าเป็นการสร้างใหม่
อ้าวแล้วอย่างนี้ข้อมูลมันก็ไม่ได้
หลอก แล้วทีนี้เราข้อมูลเราอยู่กับเขาอันตรายนะพวกเนี้ย
อันตรายอันตราย
ก็เลยมาทำให้ทำให้ที่ร้านก็เลยให้กู้ด้วยตัวเองเลยสอนเลย
ทำใหม่ กู้ใหม่สอนเลยนะ
กู้กู้เฟซเดิมมาแหละ เพราะว่าเวลาเราโพสทุกอย่างโปรไฟล์มันตรงกับเราหมดทุกอย่าง รูปเราก็มีแค่เรายื่นบัตรประชาชนเราเอง เข้าไปให้ทาง Facebook เขาก็แก้ไขให้เราแล้ว
ถูก เขาก็แก้ไขอืม
ใช่ มันก็จะได้เฟซเดิม
ใช่ใช่
อันนี้เขาเล่นส่งไปให้เขาบางคนกู้กู้ให้ได้
เอาใหม่นะ
ได้เฟซเดิม แต่ว่า
บัตรเบิดอะไรอยู่กับเขานั่นนะอืม
ข้อมูลอยู่กับเขา เขาต้องการที่จะดีดเราเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมพี่แล้วใช่
เขาแฮ็กเราก็แฮกเขาแฮ็กโดยที่ไม่ต้อง
ไม่ต้องมีขนาดไม่มีข้อมูลเขายังแฮกกันเลย
ไม่ต้องไปทำอะไร ใช่ใช่
นี่เราเล่นข้อมูลให้เขาหมดเลย จะไปเหลือเหรอ
ไม่เขาดีดแล้วเนี่ยคิวบอก
ใช่
อืม
เขาดีดแล้วแล้วก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีกพัน
ดีดออกและทีเนี้ยก็จะกลับไปให้เขากู้ใหม่ ก็คิดตังค์ใหม่
เขาจะเอาอีกพันกว่าบาท
เขาเรียกว่าทำทำเขาเรียกทำเป็นไอ้นี่เลยนะทำเป็นเป็นแบบเหมือนแบบ
ใช่ อืม
ทำแบบเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่มันเป็นมิจฉาชีพมันเป็นคราบเลยนะ
<laughs> มิจฉาชีพ <laughs> โอเคค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้คือแบตเตอรี่เก่าค่ะ
อืม
เห็นไหมคะ เท่ากับสามก้อนของแบตเตอรี่
ก็เท่าไหร่ปีอย่างเงี้ย
อันนี้ของลูกค้าซื้อมาให้เปลี่ยนให้
อ๋อ
เขาไม่อยู่ป่ะ
ก็อยู่
<laughs> ว่าไม่เห็นเขามาเอาแต่เช้าแหละ อันนี้แบตเตอรี่ใหม่ค่ะ ไม่เราวางไว้กับพื้นเลย แล้วแบตแบตมันจะหมดไม่รู้เสียงมันจะเป็นยังไง คลิปนี้ไม่รู้เสียง
ผมมีอีกเครื่องหนึ่งที่เป็นมือถือว่าจะเปลี่ยนตูดนั่นแหละแต่ทีนี้ว่าเดี๋ยว
เปลี่ยนได้ค่ะพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไว้เข้ามา
อันนี้เทียบก่อนนะคะ ยังไม่ได้เปิดนะคะ อ่า เสร็จแล้วเรามาเทสจอซิว่าเมื่อกี้ตอนที่ถอดออกได้รับการกระทบกระเทือนหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าแบตมันบวมและดันจอขึ้นมาเยอะเลย นี่ใส่ซ็อกเก็ตลงไป ซ็อกเก็ตก็เวลาใส่ต้องใส่ให้ตรงก่อนที่จะกดลงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวซ็อกเก็ตมันแตกค่ะ อ่า มาเปิดดูซิ แบตมีไฟหรือเปล่า มาดูว่าจอ
ล้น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 
รอดปลอดภัยดีหรือเปล่า ไม่มีแบต
ไปไม่มี
แบตไม่มีไฟ ขออนุญาตถอดสายกล้องอาชิ
อ่ะถามนิดนึงแล้วปกติมันจะมีไฟมาในแบตไหม
มันแล้วแต่เคสค่ะพี่บางก้อนก็
อ๋อ
อ้าว ไทซี สายไมโครเราเอาไทซีมาเสียบ เดี๋ยวนี้มันมีแต่ไมโคร เอ้ย มีแต่ไทซีไง ก็ชินกัน
ใช่ครับตอนนี้เป็นไอ้นี่หมดแล้ว
เป็นไทซีหมดแล้ว ของอันนู้น
อันนี้เป็นตูดเลยนะ
เปลี่ยนเลยค่ะ
ไม่ใช่ภาษี
โอเค แบตไม่มีไฟ ตกใจเมื่อกี้นึกว่าจอไม่ติด <laughs> นึกว่าจอไปซะแล้ว โอเค เดี๋ยวรอเปอร์เซ็นต์นิดนึง โอ้ย มันยี่สิบก็เปิดได้นี่ แต่ว่าเรากดแป๊บเดียว
สมัยนี้วิวัฒนาการมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ
ค่ะ
โทรศัพท์ ทั้ง iPad ทั้งโทรศัพท์
บางทีลูกค้าถามรุ่นนี้ซ่อมเท่าไหร่
อืม
คือบางทีมันเราก็จำรุ่นได้ไม่หมด ล- ลูกค้าถามรุ่นอะไรลูกค้าบางทีไม่รู้รุ่น ถ่ายรูปเครื่องหน้าหลังส่งมาได้ไหม
<laughs>
<laughs> ต้องได้เช็คอย่างนั้นนะ บางทีมันจำไม่ได้
ครับ
มันเยอะอะ
อืม
อ่า น็อตเราหายไปไหนตัวนึงแล้ว นี่นะคะ พอเปิดได้ก็จะใส่น็อตแล้วนะคะ น็อตเราไม่ได้หายตัวหนึ่งนะ น็อตเราหายสองตัวเลยนะเนี่ย
พูดจริงๆร้านโทรศัพท์นี่ต้องต้องพัฒนาตัวเองทุกวันเลยนะต้องเพราะรุ่นใหม่ๆกำลังจะมาอีกแล้วเนี่ยโทรศัพท์
รุ่นใหม่ๆก็กะจะไม่ให้กันซ่อมแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันเริ่มจะตันไปเรื่อยๆแล้วนะ รุ่นพวกใหม่ๆ แต่ถ้าพวกรุ่นธรรมดามันก็ยังถอดกันง่ายอยู่
คือคือเอาง่ายๆ iPhone iPhone รุ่นไหนซ่อมง่ายดีสุดอ่ะง่ายสุดไม่ใช่ดีสุดตั้งแต่สิบสี่ลงมาไหมหรือว่า
ตั้งแต่ สิบเอ็ด ลงมาถอดง่าย
อ่าสิบเอ็ดลงมา
ใช่ ถ้าพวกตัวใหม่ๆมันจอมันล้นเลย มันจะไม่ให้ถอด มันต้องมีเครื่องมือถอดต่างหาก
เอออย่างอย่าง อย่างผมเคยดูใน YouTube อ่ะไม่ได้ว่าจะถอดเองมันไม่ไม่เคยใช้ iPhone
ไม่ได้
แต่ดูแล้วมันโอ้โหมันวุ่นวายมากเลย
ถอดต้องมีน้ำยาถอด
ใช่ใช่ใช่
ถอดเลยไม่ได้จอบางมาก
แล้วอย่างเวลาฝาหลังที่มันแตกนี่ก็เปลี่ยนเปลี่ยน
ยิงฝาออกเปลี่ยนได้
อ๋อง่ายอันนั้นง่ายหน่อย
มันก็ไม่ง่ายนะ
<laughs>
ถ้าคนยิงไม่เป็นชาร์จไม่เข้านะ
อืม
แบตรั่วได้เพราะว่ามันทะลุแบตทั้งหลังอะ
อ๋อ อะไรน่าจะถูกลงนะ iPhone มันเยอะขึ้นเนี่ย
อะไรอะมันก็ราคาที่เห็นพอๆกันแหละอยู่ที่ว่ามือช่าง
ใช่
ทุกคนซื้อถูกซื้อแพงได้เหมือนกัน แต่ว่า
อืม
ตอนที่ติดตั้งเนี่ยแหละ
ก็ได้อยู่อยู่ที่ช่างด้วยนะ
ใช่ แค่เปลี่ยนตูดนี่ก็ยังนี่เยอะเลยพี่ เพราะว่าตะกั่วมันไม่เหมือนกัน
เหรอของ iPhone อ่ะเหรอ
ไม่พวกตูดแท็บเล็ตเนี่ย
เอาของที่ยี่ห้อนะอ๋อ
แท็บเล็ต Type C ตูดเสียอันดับหนึ่งเลยนะ
ใช่
เพราะว่าของที่ร้านมีมาเปลี่ยนตูดทุกวัน
เฮ้ยอันเนี้ยหลานมันถือใช่ไหมแล้วก็นอนดูเด็ก
ส่วนมากเด็กมันเล่นแล้วมันก็เวลาชาร์จแล้วมันกระกระกระชากแรง
งอมันอะไรเงี้ยนะ อืม อืม เราโยกไปโยกมาเราเอาตายแล้วไฟไม่เข้าทำไงวะเนี่ย
โอเค
แล้วพอไฟไม่เข้าแล้วเด็กไม่รู้เรื่องเนี่ย มันก็
แท็บเล็ตนะคะ
มันก็ไอ้นี่แล้ว
เสร็จเรียบร้อยสัมผัสได้ปกตินะ นี่นะคะ
ใส่ได้นะ
อ่ะ แท็บเล็ตใส่แบตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาประกบจอลงไปเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของจอที่มันหลุดขึ้นมา น่าจะใช้กาวติดเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ากาวเก่าน่าจะแห้งหมดแล้ว ประเด็นคือมีแต่จอเนี่ยจะบีบลงยังไงแล้วล็อกเขาแบบโคตรหนาเลยอะ
อืม
เวลาบีบลงเราต้องบีบแค่ตรงโครงมันอะ ไม่ไว้ใจ
ตัวเราได้ว่าได้ตามความคิดไง
ตอนนี้คือ หมุนรอบๆเลยไม่กล้าบีบมุมไหนลงเลย จะดูว่ามุมไหนที่มันลงง่ายที่สุดเนี่ย คือตอนแรกอะที่เรายกขึ้นมาจอตอนที่มันอ้าอยู่อะมันก็ยังแยกได้อยู่ ตอนนี้มันลงสนิทแล้วหลังจากที่เอาแบตที่ค้ำออกอะ คือเราจะกดลงแค่ตัวโครง โครงจอนะคะนี่ กดให้ได้สักมุมก่อน ถอดง่ายใส่ยากมากเลย
บอกไม่ได้ถอดเลย
คือล็อกมันแบบเยอะไปหมดเลย เดี๋ยวก่อน เช็คล็อกก่อน ที่ถอดไปเมื่อกี้มีมุมไหนแตกไหม ต้องบีบจากข้างหลังอะ
พี่เล็กประกัดสีด้วยเหรอ
ครับเลี้ยงเล่น
ตัวเดียวเหรอ
ตอนแรกลูกเลี้ยง ตอนนี้พ่อเลี้ยง
ตัวเดียวหรือไง
เขาก็หลายตัวอยู่ครับ
อืม นี่นี่เห็นนี่ตัวเดียว ไม่ต่อวอร์ด
ครับ
คือตั้งแต่เอาแบตลงนี่จอตรงที่อ้าเนี่ยไม่ต้องติดกาวเลย ลงเองอัตโนมัติเลย นิ้วล้าไปแล้ว
ลงไม่ได้อะ
เหลือมุมเดียว อันนี้คือลงหมดแล้ว มุมเดียววัดใจเลย ลงเถอะลูก อืม อือหือ โอเคค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยทุกมุมค่ะ ลงสนิทเรียบร้อยตรงที่มันอ้าเมื่อกี้นะคะ ไม่ต้องลงกาวเลย พอเอาแบตออกเขาก็ลงสนิทเองนะคะ มาตัวต่อไปเลยค่ะ อันนี้คือเจ้าเดียวกันนะคะ เจ้าของเดียวกัน ส่งมาด้วยกัน อันนี้ของลูกค้าในกรุงเทพส่งขนส่งมา
อืม
อีกอันนึงเป็นโทรศัพท์
ก็คือทักหน้าเพจมาแล้ว
ทักหน้าเพจมา
แล้วก็ส่ง อืม
ของเชียงใหม่ยังมาไม่ถึง
อ่ะ
มีทุกจังหวัด อันนี้จะเป็น หัวเว่ย พีสามสิบ
หัวเว่ย
Lite
แสดงว่าบ้านนี้ใช้แต่หัวเว่ย
หัวเว่ยทั้งคู่เลย
อืม
ตัวนี้ผ่าฝาหลัง ฝาหลังรุ่นนี้เวลาถอดสีมันชอบร่อน
ทุกยี่ห้อนี่ผ่านมือมาหมดแล้วนั่นเนี่ย
หรือวันหนึ่งหลายรอบหลายเครื่อง จนแบบ
หลายยี่ห้อนะอืม
จนปวดโคนเล็บอะแต่ละวันอะ
ใช่ใช่
เล็บเราจิกอะได้ฟังเพลงด้วยนะวันนี้ ฝาหลังเขาติดกาวแน่นไปหน่อย
อันนี้เดี๋ยวก็ส่งเข้าเข้ากลับไปคืนเขา
ใช่ค่ะ
อืม
ที่ทำขนส่งก็เพราะส่งของลูกค้าเองเนี่ยแหละ
เออผมก็ว่าเอ๊ะมีคนส่งอยู่นี่
เมื่อก่อนเราขายออนไลน์ขาย
แล้วก็ไป
Lazada ขายอะไรเยอะแล้วทีนี้มันก็กลายเป็นว่า รถต้องเข้ามารับของเราทุกวันเขาก็เลยให้เราเปิดเป็นจุดรับอย่างเมื่อกี้ที่เขามาส่งเมื่อกี้อ่ะ
เออ เปิดเป็นร้านเราเลยจุดรับเลยเออพี่เห็นเขามาส่งนี่เห็นมาวางไว้เนี่ย
นั่นแหละของ Lazada
อ่า ผมก็งง
เขามาส่งแล้วเขาก็ไป
อืมเขามาวางไว้ให้
มี Lazada มี Shopee
อืม แฟดไม่เอา
แฟดก็คือเป็นขนส่งในนี่ธรรมดา
อ่า
อันนี้ก็คือแบบฝากไงมันมีรถมาเก็บ ถ้าแฟดเราเราต้องคีย์
เดี๋ยวเขามาเก็บ อ๋อ
แฟลชเราต้องมานั่งคีย์ข้อมูลเอง
อืมอืมผมก็ว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้ขนส่งเอ้ยมีของเยอะจัง
เมื่อก่อนส่งเยอะ
ตอนแรก ตอนแรกเปิดร้านเครื่องสำอาง แต่ห้องซ่อมจะอยู่ห้องข้างหลังห้องสุดท้าย
อ่าฮะ
แล้วทีนี้มาโควิดเครื่องสำอางโควิด เครื่องสำอางสองปี โควิดสามปี ลงของเต็มร้านเสร็จเปิดมาเครื่องสำอางหมดอายุแล้วอ่ะ <laughs> ก็เลยรื้อออก
อ่า อ๋อปิดเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เปิด
ก็เลยย้ายคืนห้องนั้นไปก็เลยย้ายมาซ่อมข้างหน้า
อืมใกล้หน่อย
พอย้ายมาซ่อมข้างหน้าก็เสียงเพลงเข้าคลิปทั้งวันเลย
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องเปิดเพลง
เพลงในตลาดไง เราไอ้นี่ไม่ได้
ได้ไง
control ไม่ได้
ตอนตาอะไรอยู่นะ
ตะเบนน่ะ
ตะเบนเออ
ตะเบนไม่อยู่นี่ตลาดเงียบเลยนะ
เงียบมา
เงียบ คิดถึงตะเบนกันเป็นแถวเลย
<laughs> เออ
อันนี้มาดูนะคะ
แก
แล้วค่ะ ผ่าฝาหลังออกมาแบบนี้นะคะ ถอดน็อตตรงนี้ค่ะ ถอดน็อตสองตัวนะคะ ไขควงก็ไม่เล่นด้วยเลย ไม่ดูน็อตเลย แล้วก็ซิงค์ที่ล็อกค่ะ ถอดแบตเตอรี่ ถอดแพสแกนนิ้วออก นี่นะคะ แยกกัน แต่โชคดีหน่อยตัวนี้มีที่ดึงแบตให้ มันก็จะง่ายนะคะ เปิดออกก่อน ตัวดึงจะอยู่อันที่สองนะคะ ไปอันที่สาม นับกันยังไงเนี่ย ปกติหนึ่งสองสามนี่สามอยู่ตรงกลางนะคะ ต้องดึงอันกลางนี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็โอ้โห นี่แบตมันเสื่อม แต่แบตไม่บวมนะ อันนี้แบตมันเสื่อมก็คือจะนิ่มไปแล้วเนี่ย แต่ถ้าแบตใหม่เนี่ยมันจะแข็งงอไม่ได้เลย นี่นะคะ อันนี้คือนิ่มแล้วนะคะ อ่า ลอกแผ่นกลับมา ใส่เข้าไปเหมือนเดิม พลาสติกก็ให้มันหุ้มไว้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่คนไม่รู้ก็คือดึงทิ้งกันหมดเลย แต่ครั้งต่อไปถ้าเราจะดึงนี่ดึงลำบากนะคะ ดึงคล้ายๆเหมือนแท็บเมื่อกี้ที่หยกถอดอะ ถ้าไม่มีพลาสติกถุงรองแบบนี้ก็ต้องได้งัดออก ซึ่งถ้างัดออกเนี่ยแบตมันจะรั่วได้นะคะ ถ้าใครงัดไม่เป็น อันนี้ใส่แบตเตอรี่ใหม่เข้าไป นำแพสแกนเข้าใส่เหมือนเดิมนะคะ ใส่แพสแกน ใส่ที่ล็อกซิงค์ แล้วก็น็อตที่เราถอดเมื่อกี้สองตัวนำใส่เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ส่วนฝาหลังเนี่ยเราก็ต้องติดกาวเข้าไปใหม่นะคะ กาวเก่าที่มันแห้งๆเราก็ดึงออกเลยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ เทียบดู ประมาณนี้นะคะ ติดกาวฝาหลังหน่อย กาวเก่าที่มันแห้งแล้วเอาออก กาวใหม่เราก็ติดตามร่องนี้เลย ตามร่องขอบเนี่ยค่ะ ประกบฝาหลังเข้าไปค่ะ ทีนี้เราก็รัดหนังยางไว้ประมาณสักสามสิบนาทีนะคะ รอฝาหลังให้กาวมันแห้งก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาหนังยางออก เมื่อกี้แท็บเล็ตช้าตอนประกบฝาหลัง <laughs> ถอดอย่างรวดเร็ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งสองเครื่องนะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ตัว Tab หัวเว่ยกับซัมเอย HUAWEI P สามสิบ Lite นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้าน แล้วก็ YouTube ร้าน NongYhok Mobile ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ